ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ อยู่ตีนบ้านให้เขาครับหมายนี่ครับพี่น้องพามาหาแนวกินแรง ครับ มาเบิ่งนี่พันหมดครับพี่น้องพี่น้อง ครับนี่ครับ นี่ครับหาแนวแนวแนวกินแรง
เปิดคือหลายเนาะวันนี้
พี่ บอกหอยครับพี่น้อง พอดีเป็นน้ำลงหน้าพอดีครับบอกหอยขึ้นมาเต็มเลยครับเอาเก็บเอา ครับลุยครับ หมอเอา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 แค่ว่าไอ้ ต้มกิน เหลียวค่ำเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย
โอ้ที่เด็ด
เหยียบเหยียบเข่าเข่ามุนมุนครับนี่จะหน่วยยังไงครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยครับนี่ ว้าได้การดี ก็ต้องไปไกล หากินตีนบ้านครับพี่น้อง นี่ครับ มาจากโลกาครับไปย้ายก้าไว้ให้ ให้แม่บ้านแล้ว หาแนวกินครับพี่น้อง โอ้ยครับ
โอ้ย
โอ้ยครับพี่น้องอ่อนซ้อนดิ
เดี๋ยวถุงมือมาแล้วพี่
แม่นวะ
เงี้ย
ครับพี่น้องคุณ อ่อนซ้อน บกหอยดงบกหอย ครับพี่น้อง ครับ โอ้เสียงปลาบอล โอ้ย
โอ้
ครับ หากินง่ายๆครับไม้ครับพี่น้องไม้ปลาเขา ปลาเขาหน้าปังครับเปียงน้ำ บอกจากหน้าครับพี่น้อง โอ้ย เลือกคัดแต่หน่วยไงเป็นยังพัน
เออเอาไป
คัดคัดแต่หน่วยไงบ่เอาไปเล่นบ่ไปแบ่งกันเนาะ
เอาไปเลยพี่ แม่
ไปแบ่งสู้ผู้เฒ่าลวกต้มน้ำพี่น้องอุ้ย คัก คักคักพี่น้อง
เอ๊ะตำบักหุ่งเสีย
อืม นี่ครับ โอ้ยหอยเชอรี่บันหอยเชอรี่ครับพี่น้อง
โอ้หลายเนาะ
สุดยอดอาหารอีสานแล้วครับพี่พี่น้องหอยปังก็หายากบ่มีดอกเท่านี้ โอ้โห คุณระวังบาดมือดิ เก็บเอาเก็บเอา
คือของดีพี่
ของดีครับพี่น้องบ่แม่นว่ามันบ่ดีเด้ครับแต่มันมันมันบ่ดิ้นซื่อคันมันดิ้นได้มันดิ้นแล้วนี่เต็มเต็มนะครับนี่กระคู่ ครับโอ
โอ้ยแต่มัน้ ทำไมเอาสอบมาพอดีพี่
ย กระสอบเนาะ
คุณ
โอ
โอเค้ พอดีมันต้มแล้ว ใช่ไหมพี่
ปาดหลายครับ ไปแบ่งกันกิน
ใส่ตำปลาตำดงก็เสียบเลย
ตำปลาตำดุงนี่ เก็บเอาแต่หมองมันเอาได้เห็นละ บุ้ย เอาขึ้นมาโคกก็ได้ไปทับเขาเพิ่นวะ
โอ้ยบ่แม่นพี่ มันไปสุดบ่ไม่น่าดอก
หูกันบ่
แม่นครับพี่น้องกันเนาะแม่นบ่
<laughs> ครับ มาตรฐานพี่น้องบู๊ยหลายครับ หาอยู่หากินบ้านนอกเขาสิแล้วครับ ความสุขบ้านนอกวิถีอีสาน บ้านป่า ครับวิถีอีสาน แบบบ้านนอกเขานี่ละ มันปานมุดโพงนี่บ่พันหมด
ครับ
นัวปานก็เรียนไปเรียนมานี่บ่
แม่ครับ
โอ้ย มันซ่อนครับ พ่อใส่บ่ล่ะ
โอ้ย
<laughs> โอ้หมานเติบครับ หวยลองเขาไปเฮ็ดจะให้ตำปลาเบิ่งแล้วนี่ ลวกดีๆเอ้ย บ่ต้องไปลงไปซี่เลยครับพี่น้อง หากิน น้ำปลาเขาเลยตินบ้านง่ายๆยังมาลงมาเบิ่งน้ำเห็นพอดีครับพี่น้อง โอ้โห
ปาดคือหลายไปสิว่า
มองเดียวเลยพี่น้องหูน้ำ โอ้ยหน่วยไงนั่น มันว่าเหลืองๆ นั่นละ โอ้ย กับเขาครับพี่น้องนี่ครับเขาเดียว
เสียพักนะ
ตำใส่บะฮุงนั่นอยู่นี่ อืม บรรยากาศดีครับ หมอเลย เต็มกระคุ <laughs> คุณ โอ้ยพ่อครับ คุณครับ นี่สุดยอดสุดยอดครับ
ทำซิมเลยครับทำนี้
อืม เฮ้ยยกกันดู แขนเคียงไงครับพี่น้อง ครับจะพอกันในคลิปหน้าครับพี่น้อง ไปเมื่อวานเฮาหมานแล้ว ครับ พามาเอาอาหารง่ายๆอีสานมากินครับพี่น้อง หอยละ